ครับสวัสดีครับจากร้านท.มอเตอร์ประโคนชัยของเรานะครับ วันนี้รถเวฟ 110i คันนี้ครับ ยางรั่วนะครับยางรั่วมาแล้ว แต่เจ้าของบอกว่าวันนี้ขอด่วนหน่อย ครับท.มอเตอร์ประโคนชัยจัดให้ครับเปลี่ยนยางแบบ ไม่ต้องถอดบังโซ่นะครับบังโซ่ไม่ต้องถอดเปลี่ยนแบบเร็วให้ลูกค้านะครับ โปรดคอยติดตามชมครับจะเร็วแบบไหน บางทีนะครับเปลี่ยนต้องถอดบังโซ่อะไรหมดเลยครับวันนี้ไม่ต้องถอดนะครับ ผมจะทำให้ดูแบบ ไม่เร็วมากนะครับเป็นการ สาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่า นี่นะครับเจอแล้วตะปูนะครับ อันนี้บาดนะครับเนี่ยมองเห็นไหมครับเนี่ยไม่ใหญ่มากแต่ว่ามันทิ่มยาง แล้วเจาะยางจนพรุน นี่ครับ เดี๋ยวคลำดูอีกรอบครับเผื่อจะมีอะไรอีก ไม่มีนะครับมีอันเดียว เทคนิคการเปลี่ยนยางด่วนแบบไม่ต้องถอดบังโซ่ครับผม ดึงเพลาออกเลยครับ นี่นะครับบังโซ่ไม่ต้องถอด นี่นะครับ เรียบร้อยไปเอายางในมาเดินไปเอายางในมา2750นี่นะครับ นี่นะครับบังโซ่ไม่ได้ถอดนะครับเพียงถอดเพลาตัวเดียวนะครับผม แล้วเอายางมาในช่องนี้ครับ เราดึงยางออกจากช่องนี้ และคอยดูตอนใส่ยางนะครับผมก็จะใส่ยางในช่องนี้นะครับ แบบบังโซ่เราไม่ได้ถอดเลยแค่เพลาตัวเดียว เบรกก็ไม่ได้คลายนะครับผม อันนี้เป็นงานด่วนนะครับแต่ผมสาธิตให้ดูด้วยนะครับผม
อยู่ไหนนะ ไม่ใช่ 275 7อันนี้ อันเอ้ย
ไม่ต้องตัดนะยาวเลยนะ เอานะครับส่วนยางในนะครับมีแหวนตัวหนึ่งนะครับดูให้ดีนะครับ เพื่อเห็นหลายท่านใส่แล้วไม่ได้ใส่แหวนตัวนี้นะครับนี่ครับ แหวนตัวนี้พร้อมน็อตตัวหนึ่งนะครับ น็อตตัวหนึ่งน็อตมันมีสองตัวนะครับ ใส่ไปทับแหวนหนึ่งตัว แล้วก็ขันให้แน่นครับแน่นมือ นี่นะครับแบบนี้ แล้วก็เติมลมไปสักนิดหนึ่ง พอประมาณนะครับ เสร็จแล้วดูนะครับ ยัดที่เดิมนะครับผม นี่ยัดช่องนี้ เทคนิคการเปลี่ยนยาง แบบง่ายๆแบบด่วนนะครับ แล้วอย่าลืมหางปลานะครับเสียบไป นี่นะครับ ใส่เลยนะครับไม่ต้อง ถอดบังโซ่ไม่ต้องถอดเบรกนะครับ น็อตตัวนี้อย่าลืมครับ เติมลมเพื่อไม่ให้ยางพับนะครับผม ไล่ลมสักหน่อย บีบไล่ลมครับเพื่อให้มันงัดง่าย แล้วก็ระวังทิ่มยางในด้วยนะครับ เหลือแค่นี้ก็ บีบได้เลยนะครับ นี่ครับแล้วดันลงไปเพื่อ ให้ยางในมันเข้าไปในขอบ นี่ครับเติมลมแล้วก็สำเร็จครับผม ไม่ยากนะครับ หากน้องๆหรือลูกค้าท่านใด เอาไปทดลองดูหรือว่าเปลี่ยน ลองทำดูนะครับ แต่ถ้าไม่ด่วนสะดวกก็ถอดบังโซ่ตัวใดก็แล้วแต่นะครับ แต่วันนี้ผมสาธิตการเปลี่ยนยางในแบบไม่ต้องถอดบังโซ่นะครับ ครับ สำเร็จ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ